สวัสดีครับ อยู่กับช่องนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เราก็จะเริ่มงานกันแล้วครับ ฝนตกนะครับเนี่ย โตก็ทำทางลงครับ เท่าแก่ยังไม่มาเลยครับ ก็ยังไม่ได้กินข้าวกันนะครับเนี่ย รอข้าวก็วิ่งรอไปก่อนครับ จิ้มบิดมัด ให้แมคโครลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ถอยลงมา เอาเต็มกล่องเลยเด้อ ยังไม่ค่อย เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตาโอเพิ่งขับครับ เพิ่งขับแบบเป็นจริงเป็นจังก็มาปีนี้แหละครับ แต่ก่อนก็ขับแต่หกล้อครับ <coughs> นี่แหละครับถ้าอยากเป็นอยากอะไรก็ต้องแบบอย่างนี้แหละครับ ถ้าเขาแก่เขาปล่อยนะครับ ปล่อยว่ามันก็ขับได้อะไรอย่างนี้ได้ ก็ เป็นเร็วนะครับ แบบนี้ ไม่โดน ไม่โดนหรอก ให้พี่ต้อมลองดูก่อนครับว่าจะวิ่งได้หรือเปล่า แดดเริ่มออกแล้ว ร้อน นี่ก็เป็นเวลา9 โมงเช้าครับ โอเคยังไม่มา ข้าวก็ไม่มี อ๋อ ฮะ โอ้โหก็มันก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่รถผมยังมีควันขาวเหมือนกันเลยแต่เทอร์โบยังมีควันเนาะ
เครื่องค้าง
โอ้เสียงไหม ข้องใจครับควันขาว นี่ตักนานนะครับ <coughs> กว่าจะเต็มรถ โอ้น้ำมันเยอะบ่ เดี๋ยวมันจะกระเด็นไปโดนพี่แหละ เอาเต็มกล่องเลยนะครับเนี่ย ของผมเนี่ย เมื่อวานอ่ะท้ายระเบิดอ่ะ อีขี้
มองไม่เห็นเลย
เนี่ยแมคโครอยู่ข้างล่างก็มองดินไม่รู้นะครับว่าใส่เยอะไปแค่ไหนแล้วแต่มันก็ไม่เยอะนะครับเนี่ย แค่ใส่เต็มกระบะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เอาแค่เต็มกระบะพอครับ นานครับแบบนี้ เพราะแมคโครมันฝังตัวลงไปอยู่ข้างล่างแล้วตักเหวี่ยงขึ้นมาข้างบนเนี่ยนานนะ อีกประมาณ3 ปุ้งกีนะครับ เนี่ย
เนี่ยตักยาก
ยากเลยเนาะมองไม่เห็นเหรอ สองคันแค่นี้ก็ตักไม่ทันแล้วครับ ไปข้างหลังข้างหลัง นานละ ตักทีละนิดเดียวเอง แกตักไม่ได้เยอะโน่ แกใส่มาทีละนิดทีละนิดเห็นไหมน่ะ ไปเลย ไปแล้วครับเราไปดูที่เทกันครับ ฮะ มันเป็นไง ประมาณ12 13ตักอะ เราว่ามันจะล้นหรือเปล่านะ สบายสบายครับตรงนี้ มันไม่ได้หนักนะครับเนี่ยดินนี้ ที่ตม ถ้ากระชากนี่แบบร่วงลงมาแล้วทางเละหมดเลยนะครับตรงนี้ โอ้สบายครับ <coughs> แค่นี้ ไปดูที่เทกันครับ นี่ครับ ก็จะล้นนิดนึงนะครับ ข้างหน้าไม่ได้ใส่นะครับใส่แต่ข้างหลัง เราต้องไปเอารถแล้วครับนะ นี่เที่ยวแรกเลยนะ นี่ครับเอามาเทใกล้ๆตรงนี้แหละ โอ้เสียงถอยไหม เอกเอก อ๋อ ยกเลย อยู่ไกลๆนะครับ เฮ้ย กระเด็นมาถึงนี่เลย ขี่ล้วนๆ เรียบร้อยครับ อ้าว ไปลงเลย นี่ครับมาดูว่าโตจะใส่เยอะแค่ไหนครับเจ้ายักษ์ แต่ดินเนี่ยติดกระบะดีมากเลยครับเนี่ย โอ้มีมือสั่นครับ เดี๋ยวจะรู้ตักใส่กระบะเจ้ายักษ์อ่ะ จึงจะตักยากแบบนี้ด้วย เอ้ย เนี่ย20 เที่ยวเมื่อวาน หมดไปนิดเดียวครับ เร่งเครื่องเบาๆนะครับ ว้า ขนาดนี้แล้วเท่าแกยังไม่มาเลยครับ มัวแต่ไปส่งน้ำมันส่งอะไร ทางเจ้าส้มลายหรือเปล่า ทำยังไงจะได้เร็วแบบนี้ครับ นะครับ ดูเมื่อวานมันติดกระบะนะครับ และอีกอย่างเจ้ายักษ์ก็ไม่มีเหล็กแซะนะครับต้องอาศัยของพี่ต้อมเขาครับ แดดออกร้อนแล้วครับนี่ เบ๊ะ ถ้ามันเป็นเขียวๆอย่างนี้จ้ะ มันอยู่ในน้ำนานหรือเปล่ามันเป็นแพลงก์ต้อน นะครับ โอ้โห แบบนี้จะไม่ให้ท้ายระเบิดได้ไงครับ ของผมตัวปากนกแก้วมันเป็นลูกสูบนะครับ มันเป็นโชคหรือมันเป็นอะไรเขาเรียกอะไร มันพร้อมที่จะระเบิดได้นะครับ แต่คันของพี่ต้อมนี่มันเป็นแบบธรรมดาไหม มีแต่ปากนกแก้วขาดนั่นแหละครับท้ายถึงจะระเบิดแค่นี้นะใส่แค่นี้ครับ เดี๋ยวใส่อีกตักหนึ่งก่อนครับนานละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ